สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของมือวันที่ หนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ค่ะทุกคนก็คือสิทาสิรออยู่เนาะค่ะตอนนี้ สายด่วนจากกทมซึ่งงวดวังหันเพิ่นกระแตก สามตัวเนาะค่ะ ชุดที่เพิ่นส่งมาให้บ่แตกเนาะค่ะแล้วก็ เฮาก็จะรอชุดที่เพิ่นลงทุนเนาะค่ะเพิ่นลงทุนชุดใดบ้างจังซี่ไหมค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนนะคะรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสี้ยนหน่อยจะ เอามาลงให้ เอฟ ซี อาจจะเป็นไลฟ์สดเนาะค่ะอาจจะเป็นไลฟ์สดก็ได้คันบ่ทันคันมันซาอะไรเสี้ยนหน่อยก็อาจจะไลฟ์สดให้เบิ่งมันคอยสิ ทันเวลาเนาะค่ะแต่ตอนนี้ตัวเลขยังทันได้มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังอ่าโค้งสุดท้ายของพ่อดีเมื่อหวยออก เพราะว่าคืนสุดท้ายของคุณพ่อดีนี้ มักสิแม่นไหมค่ะ แล้วก็คันเลขถือจังสิก็สิมีความฝันเข้ามาให้พ่อเนาะ วันนี้เสี้ยหน่อยก็เลยว่า อยากเอาความฝันแล้วก็โค้งสุดท้ายของคุณพ่อนี่ เพราะว่าพ่อดีนี่ เพิ่นมัก เข้า คืนวันหวยออกไหมค่ะ อ่ะจังใดเราก็ไปฟังคุณพ่อเพิ่นฝันดีหรือบ่ดีงวดนี้เนาะเป็นตาถือกบ่งวดนี้ ตัวเพิ่นปล่อยมาก่อนแล้วคือเพิ่นสิได้ตัวใหม่จังซี่ไหมค่ะ ค่ะ ไปฟังคุณพ่อนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ค่ะ โอ้ย ว่าอยากมาตาม ขึ้นมาหวนสนอกขึ้นสุดท้ายของมึกก่อนมือหวยออก
ขึ้นว่าวะ เชียน ฝันอยู่นั่นแหละเชียนน้อยฝันว่าที่ให้หวย เชียนน้อยไปแล้วก็เลยฝัน
<laughs> ค่ะ
มันก็เลยไม่ไม่อยากโทรไปว่าจะเรียกที่ที่ว่าฝันมาก
ค่ะ
ฝันว่าเดินไปที่ไหนรู้เสียน้อยไปเจอผึ้ง ผึ้งหลวงจะไม่มีตัวตัวผึ้งเสียน้อย
เจอตาห้างบ่ค่ะพ่อ
หังก็ไม่เห็นเห็นแต่หัวน้ำอย่างเดียว
เอ้า หัวน้ำมันมาจากไส
หัวน้ำมันน่ะครับ ก็ผมถึงถึงถึงว่าทำไมมันเห็นแต่หัวน้ำหังมันไม่เห็น
<laughs> จังว่าบ่มีรังแต่ว่ามีหัวน้ำนี่มันเป็นจั่งใดพ่อ
แต่ ครับ ครับ อยู่ในติดโคนเลยนะใหญ่นะเสียน้อย
ค่ะ
ผู้ยาวมันเป็นผึ้งหลวงว่าอย่างนั้น
โอ้ย คือเว้าเป็นตะมานแท้บาดนี้ฝันเห็นผึ้งหลวงนี่
ครับแล้วหัวน้ำนะมันเต็ม ทุกรูทุกนั่นเลยเสียน้อย
อืม เต็มทุกช่องเลยติพ่อ
ครับนั่นแหละมันเต็มมันอิ่มมัน ไอหัวหน้ามันสีไอออกเหลืองเหลืองนี้นี่เนาะอาราม
ค่ะ
ที่มันมีอยู่คนหนึ่งก็เดินเขายืนอยู่เขาไปเอามีดมีดเนี่ย เอามีดทำครัวเรานี่แหละเหลี่ยมเหลี่ยมเล็กๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไปปาด ปาดแบ่งให้พ่อก้อนหนึ่ง
อืม
ในความฝันนั่น
ค่ะ
มันได้ก้อนหนึ่งที่พ่อก็เลยเอามือมาไปรับเอาไปรับเอาที่น้ำผึ้งน่ะมันย่อยใส่เสื้อใส่กางเกงพ่อ
บู๊ย
ในความฝันนั่นนะ
บู๊ยคือฝันดีแท้พ่อ
พ่อก็ไม่พ่อก็ไม่รู้จะตีว่าจะเป็นเลขอะไรพ่อก็เลยดูตามตำราไอ้นั่นแหละตำราทำนายฝันน่ะ
ค่ะ
มันมีเลขสามหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งสามหก
ค่ะหนึ่งสามหกเนาะพ่อ
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามหกหนึ่งสามเก้า
แล้วก็สองสามเจ็ดเสียน้อยมันมีแค่นี้ในในตำราทำนายฝันเด้อ
อืม เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูสิเขียนไว้ไหมมีหยังแหน่เกาะ
มีสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สามตัวหนึ่งสามหก
หนึ่ง สามหก
หนึ่งสามเก้า
หนึ่ง สามเก้า
สองสามเจ็ด
สอง สาม
ครับ
เจ็ด
ว่าพ่อดูในตำราเด้อนี่พ่อตีไม่เป็นดอกพ่อก็เลยดูในตำราทำนายฝัน
เอาบานนี้ให้หนูถาม ค่ะเลขสองตัวมีอยู่สองหางแมันบ่ค่ะพ่อใน
ครับ
ในตำรา
ครับมีครับมีแค่นั้นแหละเสียน้อย
มีสามหนึ่งกับหนึ่งหก
ครับ
ค่ะแต่ว่าอัน หลังจากที่พ่อสิมาฝันนี่เนาะ
ครับ
พ่อได้ซื้อลอตเตอรี่มาไว้บ่ค่ะ
พ่อซื้อ พ่อซื้อไว้อยู่แล้วเสียน้อย
ตัวใดอะค่ะพ่อ
พ่อซื้อท้ายมันห้าหกหนึ่งน่ะสามใบ
ห้า โอ้บ่แม่นตัวนี้บ่เนาะบัดนี้พ่อเอ้ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ซื้อเลขไอ้ทูบมาแล้ว
เลขธูปของคุณพ่อก็แปดสามหกนี่แล้ว
ครับผมนั่นแหละผมก็ซื้อเลขทูบไว้แต่ไอ้ไอ้เอกชนน่ะไม่ได้แล้วเสียน้อยอันหมดเลย
โอ
เขาเขาจ่ายครึ่งหนึ่งพ่อก็เลยไม่เอาพ่อทุนน้อยพ่อ
้
ไม่ได้ซื้อเยอะมันมันทุนมันน้อย มันก็ไม่คุ้มเนาะเขาจ่ายได้ครึ่งเดียว
ค่ะ ค่ะแต่ว่าพ่อสิมีการได้อยู่ในงวดนี้
ไม่รู้หรอกเสียน้อยพ่อก็ไม่รู้
เพราะว่ามี มีคนแบ่งให้อยู่เนาะ
ใช่เสียน้อยเขาไปปาดแบ่งมาให้พ่อน่ะ
นั่นแล้ว
พ่อ พ่อเอามือไปซองไปเอาที่เขาแบ่งยื่นมาให้พ่อน่ะน้ำผึ้งน้ำผึ้งน่ะมันไหลไหลใส่เสื้อใส่กางเกงพ่อ
บู๊ยนั่นแหละ
ก็ที่ที่ที่เทียนน้อยโทรมาสัมภาษณ์พ่อแล้วนั่นแหละพอตอนคืนพ่อก็ฝันเอ้าฝันดีแล้วเลขให้เซียนน้อยไปก็บอกบอกคนงานว่า
อืม
มันเข้าแล้วเลขให้เซียนน้อยไปพ่อก็เลยว่ากับคนงานอย่างนี้
แม่นอยู่พ่อสิออกชุดใดเนาะพ่อ
พ่อฉันไม่ชอบหกหนึ่งจังอะเสียน้อยหกหนึ่งหนึ่งหกอะ
ไม่ซื้อได้บ่ล่ะพ่อตอนนี้
ก็ถึงว่าเนี่ยพ่อก็ซื้อไม่ได้อะทั้งพ่อเนี่ยมันตัวตัวจริงๆนะ
ค่ะ
ไปหมดเลยพ่อก็เลยไม่เล่นหรอก
ค่ะหกหนึ่งงามอยู่
เขาให้สามตัวแหละเอ้ยเขาแต่สามตัวน่ะเขาให้เฮียน้อย
ค่ะ
พ่อก็เลยไหวหกกลับไว้แค่นั้นแหละ
อืมค่ะ
อันอันอันเลขทูปนะพ่อ ก็ซื้อไว้หกกลับ
ค่ะ
แต่อันอันห้าหกหนึ่ง กับอีหกห้าศูนย์พ่อไว้เต็งเต็งกระโทษ เขาให้แค่นั้นแต่สองตัวน่ะเขาไม่ให้
ยัง อืมค่ะ
พ่อก็เลยไม่เอาเพราะว่าเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้พ่อก็ไม่เอาหรอกเอาสามตัวเออเอา
ค่ะ
พ่อก็เลยคุยกับเขาไปอย่างนี้ ไปตรงไหนเหมือนกันสามเจ้าเหมือนกันหมดเสียน้อย
ค่ะ ถ้า
ถึงกันหมดแล้ว
ถ้าเบิ่งเด้อพ่อเลขออกมานี่จังได้พ่อก็ได้แท้จักสิได้ตัวใดโอ้ยหนูอยากจะฮู้เด้เนาะ
ยังหวังเสียน้อย
ได้แท้ละพ่อน่ะ
เรื่องของเสียน้อยมีตัวไหนอ่ะพอยังลืม
โอ้ยของหนูมันบ่เป็นตะเขานี่งวดนี้มันเป็นเลข
มันเป็น
จังใดดอก
อะไรนะพอจำไม่ผิดหนึ่งกับเก้าหรืออะไร
นี่เด้หนูเนาะหนูเลขหนูได้เก้ากับหกงวดนี่
เอามันก็ตรงกันนี่เสียน้อยหก
หกน่ะตรงอยู่ค่ะและอยู่หน่วยพอดีเลย
ตรง ครับผม แล้วเลขล่างของผมมันก็หนึ่งกับสองมันก็จะมาหกหนึ่งหรอวะเสียน้อย
ก็จังว่านี่แหล้วหนูว่าคันเป็นคือสิแม่นออกหนึ่งหกซะดอกพ่อหนูว่า
ครับผมผมก็ว่าอย่างนั้นเสียน้อย
ค่ะ
พ่อก็คิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าในใจ
<laughs> คิดว่าเนาะ
ครับก็อยากอยากตัวนี้กับตัวเลขทูปแค่นั้นแหละที่อยากอยากอยู่เนี่ยแต่มันเอาไม่ได้ทำยังไงล่ะ
เนาะ
ครับผมเดี๋ยวพอได้ตายไก่เทียงแล้วพ่อจะลองตอนหาอีกสักโลก
อืม ค่ะ
ครับ
เอ้าบัดนี้หนูก็สิรบกวนพ่อเท่านี้ล่ะค่ะพ่อ
มัน มันตรงเป้ากันอาจารย์ดังๆที่อาจารย์เซียนน้อยที่อาจารย์เซียนน้อยไปให้เอากับเขามาเขาให้มาน่ะตรงกันหรือเปล่าเซียนน้อย
มีค่ะมีตรงกันหลายหลายเจ้าเลย
อ๋อ ตรงกันเนาะ
เนะ ค่ะหนึ่งหกนี่มีหลายเจ้าแล้วก็ อาจารย์น้องปือให้เม็ดเดียวข้างล่างคือหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ดิ
โอ
พ่อ
้ ต้องได้โอ้โห พอสายสายพอตรงตัวเวนแล้วก็
<laughs>
ต้องตัวเวนแล้วเซียนน้อยอยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนั้น
ค่ะเอาลอง
ครับ
หาลอตเตอรี่เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับผมขอให้โชคดีเด้อเซียนน้อยเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ ครับผม